ว่าเขาเลยมีไป
น้องเมฆกำลังโซ่ฝีมือ
เมโชว์ฝีมือเหรอ
ค่ะ
โอ้อยู่ ชิมให้
ไอ้ยาซื้อเองซื้อเอง
รถผมพูดบ้านพูดบ้านผมนี่
ไป
ผักอีตู ผักอีตู้ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ปลาร้า
ใส่ส้มตำ อันนี้เห็ดเห็ดโบดเห็ดโบดจะแกงใส่ผักหวาน
เห็ดโบดปลาเห็ดดอกน้อยๆกำลังงามกำลังแซ่บ
แกงใส่ผักหวาน
ตอนนี้กำลัง ผลิตกำลังทำนะครับ
กำลังตัดตีนเห็ด
กำลังตัดตีน
โอ้ยมาเด้อกินกระทุ่มช่วงเส้นตะเบนี่ช่วงเส้นในเมืองนี้เยอะนี่ อะไร
เธออันลุงต้นเยอะเสื้อส้มผัก
พี่ไม่มาก กินกาแฟเป็นพี่เลย
เมย์เพิ่งแกงนะผักหวานน่ะเห็ดกำลังนี่อยู่
เขาตั้งหม้ออยู่
งานเราลืมเห็ด
ขึ้นเป็นแซ่บเลย
ต้องพักต้องพัก
สมุกเซนในเมืองมีเยอะ เยอะฮอเฮอเด้อนี่
แซ่บ
พอดีกินเลย
ทีนี้เด้
ไปหาโลหาว
คือทางแหกอีพร้อม
พอดีกินพอดีกินเลย
กำลังที่สุดกำลังที่สุด
อืม
แซ่บ เฮ้ย
สุดยอดเลย
ก็ดีเลย
สุดยอด
ว้าย
ตามตรงนี้ว่าเราเสื้อสู้รถอยู่บ่มีเสื้อ
โอ้อันนี้บอกคือเห็ดเห็ดน้ำเลย หมุนป่านเตะเห็ด ที่มาของคำว่ามุนป่านเตะเห็ด
มามามาดาวมา ได้ต้องกินนิดเลยนี่ ปามปามไปเอา เอามาคิดทั้งหลาบ้านมันในร้าน กับแก้มครับกับแก้มครับมีอะไรปั่นไป ไปเรื่อยๆ
มองเรือ เอามาคิดไปเถอะปาดตูน เดี๋ยวกากกับทรงพัก ไม่ จัดไป นี่
ของหมักดองกินไม่ได้ค่ะ กินได้แต่เบียร์
อืม ไปปาต้นนะไปปาต้น พริก กับกระส้มผักเสี้ยน
เออเราแบบเกลียววันนี้เนาะ
กูย่านโต๊ะคนมากูจับนมไว้แล้ว
อ่าเอ้ยเกลียวเกลียวมาเถอะ
กูขึ้นต้นไม้ต้นตอกแต่แต่กูกูยังจับนมไว้
ครับว่าได
<laughs>
ฮิ บีบจีเบาก็ไม่ได้จ่าไม่ตกกาก็ไม่ได้ไม่ตกโคก็เบาก็ไม่จ่าไม่ผ้าก็ไม่มน
คนเออคือหน้าตากับเจอเจอคือเว้าลามก ปกติแล้ว ผมไม่ได้พูดหยาบนะครับ ผมถ้าให้พูดผมพูดละเอียดเลย เอาวิทยากรเว้านิทานเบิดมือ
พูดละเอียด พูดจับว่าเห็นเบิดว่าพูดละเอียด
ทุกรูขุมขน
เพิ่นว่า เวลาจะไปบรรยายนี่ต้องมีการนำเข้าสู่บทเรียนนะ ห้านาทีนำเข้าสู่บทเรียน เรื่องแล้วก็สรุปสอบถามอีกเพิ่นว่า เพิ่นครูคนนี้คือเขาไปสอนนะเอานักเรียนฟังทางนี้ มาเกาะฟาดสต๊กปกปกปก วันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรเพิ่นว่า เออนักเรียนว่าโอ้ยตีโต๊ะคุณครูไม่ใช่คอยไหมปกปกปกเรื่องอะไรเพิ่นว่าโอ้ยคอโต๊ะโอ้ยไม่เข้าใจเลยสามก๊กคนปกปกปกสามก๊ก วันนี้ ครูจะสอนเรื่องสามก๊ก ปกปกปก นำเข้าสู่บทเรียน มีได้ครู่ไหน เอานักเรียนอ่านตามครูเทประ เทประครูภาษาอังกฤษอันนี้ครูภาษาอังกฤษนะ
อาจารย์ครู
เทประ เทประคุณครูเพิ่นว่า อันครู่ อันครู่ครู่วิมาสอนคือว่าเทเบิลเพิ่นว่าเออกูสอนว่าเทบะเพิ่นว่าแล้วไป ครูภาษาอังกฤษ มาสอนแทนครูภาษาอังกฤษ
ครูพละไปสอนภาษา
ครูพละไปสอนแทน
ไปสอนแทนครูภาษา
เออไปสอนแทนแล้วอ่านเทประเทประโอ้ครูภาษาอังกฤษคือผ้าหองว่าเทเบิล แมนบอกสูคือยากนะแล้วกูอ่านมันเทบะ
ไอ้อีกครูผู้นึงพละอ่านว่าแทบเล่เด้
เทปเลย ไปสอนแทนเขาแล้วมึงเนี่ยไปสอนมึงไปนักเรียนเปิดหน้ายี่สิบ เอาคัดมาแล้วคู่ครับมีแต่ลูกมีแต่ลูก เอ้าตายเลย
เบาว่ามา เบาแล้วมันก็ล็อก
เป็นตำรวจได้นิทานมีแต่เรื่องคู่
โรงเรียนนะ
โอ้ยเก็บภาพขนาดนั้น
ตรงนั้นไว้แล้วต้องใส่หลายได้นะต้นมันที่เมามันที่เมาเหมือนจะของมา
จำบ่
มีมันอันนั้น
กำเสื้อกำเสื้อตรงตรง
มันไอ้ คือหลุมๆมาตัวง่ายกว่านี้ได้อยู่บ่
เสื้อมันเมิดน่ะ
นายก็นี่บ่
ไปหัวไปกูบางไงเลย ทางลอกให้หมดจอย ตั้งครับ แต่เป็นสู้น้ำมาสั่นบึ้บเอาเอา
ว่ามันนั่นพูดแต่ผัดคันตั้งข้างหน้าสูง ตั้งหน้าสูงไว้ผัดมันไอ้นั่นได้ เวลาไอ้ ปล่อยมือล่ะ สบาย
หน้าสูงก็ปล่อยมือสบายเลยนะ
เออ
มันคันปล่อยตั้มปล่อยมือมันรูดลง
ปล่อยมือพอรูด มาปล่อยมือหั่นนะ อ่ะแล้วพอละ จีว่าให้เอาสมุดวาง
มันทันได้มาคือหรอบ่บ้านเฮาคืออยู่บ่
โอ้ยมันมันมีหูจักแล้ว
มันมีจักมือ
เอาพอตึงมือเนี่ยกดไหล
บัวขาว
โควิดบ่